สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 เวลา 12:50 น.ครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนวิภาวดีด้านขาออกนะครับท่านผู้ชม ด้านขาออก แยกหลักสี่ไอทีสแควร์นะครับนี่หรือหลักสี่แจ้งวัฒนะนะครับทุกคนเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับเห็นคลิปมีประโยชน์ก็บอกต่อกันแล้วกันนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.วิภาวดีหรือตำรวจจราจรกลางครับได้มายืนเฝ้ารอนะครับรถกระทำความผิด รถที่ฝ่าเครื่องหมายการจราจรนะครับเครื่องหมายจราจรนี่ครับหรือเส้นทึบเอาภาษาบ้านๆเนี่ยนะครับนะจุดนี้สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับนานๆเราจะได้มาไลฟ์นะครับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ตำรวจทำดีที่ไหนเราก็จะไปไลฟ์ที่นั่นเลยครับนะ ไม่ใช่ว่าตำรวจทำไม่ดีนะครับเราก็เห็นความสามารถของตำรวจนะครับความสามารถเก่งกล้านะครับของตำรวจไทยนี่นะครับดังไกลไปตัวอ้าว เรียบร้อยบอกแล้วไงครับบอกแล้วไง นะอย่าหาปาดนะครับนะเรียบร้อยไปคันหนึ่งแล้วนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไง บอกแล้วไงครับนะอย่าหาปาด บอกเลยจุดนี้นะครับเส้นทึบมันยาวไกลนะครับ ตัวหนอนมีแค่นี้นะครับมีถึง10 เมตรไหมนะครับนี่เห็นไหมครับแท่งตัวหนอนน่ะนะที่เรียงรายกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12กว่าต้นนะครับนะอาจจะอ่านนับผิดก็ได้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับกินข้าวกันหรือยังนะครับมาทักทายกันได้นะครับใต้คอมเมนต์ อย่ามาด่าป้อมประนอมแล้วกัน <laughs> อย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจด้วยนะ นะครับก็สวัสดีนะครับผู้บังคับบัญชาสวัสดีท่านผบ.ตร.ท่านจเรตำรวจแห่งชาตินะครับหรือท่านผู้การ เป็น ผู้ดูแลนะครับ ตำรวจจราจรกลางนะครับสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ครับสวัสดีป๋าเกียงไกรไทยอ่อนสวัสดีป๋าตำรัตนาสาชาตินะครับ ผู้ใหญ่ประธานคลังเสบียงนักรบด่านเถื่อนนะครับสวัสดีทุกคนเนาะนานๆได้มาพบปะกันนะครับเรามาดูกันนี่คือภาพบรรยากาศสดๆออกจาก คู่ขนานสนวิภาวดีนะครับถนนวิภาวดีรังสิตด้านขาออกนะครับท่านผู้ชมใต้ต่างระดับถนน แจ้งวัฒนะนะครับนี่ครับเต็มระบบเต็มระบบ2คนนะครับไม่ด่านไม่ต้องยืนดักง่ายดีครับดักเส้นทึบนี่แหละครับ ตำรวจจราจรทุกวันนี้นะครับนะทำงานกันประมาณนี้แหละเอากันง่ายๆครับนะ ด่านเขาเรียกว่า ขอโทษนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง <laughs> มันยึกยึกยักยักอยู่นะครับสดๆเนาะมันก็เลยแบบไม่ใช่คลิปเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ให้เห็นกันนะครับตำรวจทำงานนะครับสวัสดีนะครับถ้าเข้ามาดูผมเนาะพี่ๆตำรวจนะครับหรือกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจกลัวนะครับทำดีทำต่อไปครับนะตำรวจทำดีเขาไม่กลัวกล้องกันหรอกนะครับ เห็นไหม รอบตัดนะครับวันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้หรอกครับนะแต่เราก็เห็นเขาทำความดีเราก็อยากจะนำเสนอนะครับก็ไปนะครับไปเยี่ยมชมทักทายบ้านรอบตัดพระนครได้ครับนะจราจรกลางเหมือนกันนี่แหละกองหนึ่งสายงานสายตรวจนะครับเห็นไหมผมก็ยังมีอคติไหมล่ะผมไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่ตำรวจนะครับไม่ต้องมาแซะมาอะไรหรอกผมนะครับผมมีอคติกับตำรวจอยู่แต่ตำรวจดีๆผมไม่อคติหรอกครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราก็มีหน้าที่ที่จะประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจรนะครับทุกคน ไม่ได้แบบโอ้ยทำไมต้องไปอคติไปด่าผมมาผมไม่เคยด่าตำรวจเลยนะเราก็เห็นการทำงานเราก็อยากจะนำเสนอ เรื่องราวที่ขยันขันแข็งนะครับ วันวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้างเนาะ ในกี่ยุคกี่สมัยกี่ปีแล้วนะครับผมเข้ามาอยู่กรุงเทพมหานครนี่เส้นนี้ถือว่าโอ้โหนะครับท่านผู้ชมเห็นกันจนชินตาแต่ผมก็ไม่เคยโดนใบสั่งหรอกเพราะผมเห็นกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วผมก็อยากจะให้โลกรับรู้นะครับว่าตำรวจเนี่ยจราจรสน.วิภาวดีเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้างเนาะ อย่าไปด่าเขาว่ามีหน้าที่ขนาดนี้เหรออะไรนี่แหละครับหน้าที่ของเขานี่แหละ ทุกคนนั่นสองหน้าสองหลังอยู่นะครับนะ เสียงชัดเจนเนาะทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามา อาจจะดูน้อยนะครับไม่เป็นไรครับวันนี้ก็วันหยุดเนาะใครที่ว่างๆก็เข้ามาดูได้เนาะใครที่ไม่ถูกใจหรือไม่ชอบป้อมประนอมก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้นะครับเราไม่ได้ว่ากัน ด่าผมมาผมก็ไม่ด่าตอบหรอกครับผมก็ถีบออกแล้วแค่นั้นแหละ <laughs> เป็นมัน นะ อาชีพตำรวจเหมือนกันบางคนก็ไม่เข้าใจก็เห็นป้อมประนอมมาไลฟ์ก็มาด่าเขาอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้แบบโอ้ยมา เจตนาไม่ให้ทุกคนด่าเขานะครับผมไม่อยากให้ทุกคนว่า ต้องขับรถยังไงบ้างต้องมีวินัยยังไงบ้างนะครับถ้าคุณไม่มีวินัยคุณจะโดนอะไรบ้าง นะครับ แต่ใครที่โดนก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโดนแล้วเป็นยังไง ให้เห็นกันนะครับ แบบ real time เลยนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับในช่องป้อมประนอมนี่สามารถที่จะกดติดตามได้นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพราะว่าผมจะไลฟ์สดนะครับผ่านช่องทาง YouTube นี่ค่อนข้างที่จะนะครับก่อนเพื่อนเลยนะครับก่อนเพจอีกนะครับบอกเลยนะครับถ้ามีเวลาผมจะไลฟ์นี่เป็นรายการแบบสดๆเลยนะครับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแม้กระทั่งตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่เขาก็ยังมา มาส่องดูมาดูการทำงานของเขาเองนะครับว่าใครจะไปด่าเขาไหม แต่ผมไม่ได้ด่าเขาหรอกนะครับนะถ้าเข้ามาดูโทรศัพท์เห็นไหมอยู่ในมือของเขาก็ คุณสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับนะพี่ๆตำรวจสองท่านเนี่ยถ้าดูโทรศัพท์ผ่าน YouTube Live ก็ใต้คอมเมนต์ได้ว่าเอ้ยคุณอย่าไปด่าอย่าด่าผมเลยอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์ได้เนาะ เราก็ ต่างคนก็นะให้กำลังใจกันใครอยากจะให้กำลังใจใครเป็นแฟนคลับตำรวจนะครับจราจรกลางนี่คุณก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะ คอมเมนต์ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นแฟนคลับของตำรวจแล้วมาด่าป้อมประนอมนะ <laughs> มันไม่ได้อะไรหรอกครับนะผมก็ไลฟ์สดอยู่ดีนะ แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปถามอะไรเยอะแยะหรอกครับเราอยากให้เห็นนะครับว่า ตำรวจเขาทำงานกันอย่างไรอะไรบ้างเนาะนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ แหมนะครับซุ่ม เอาครับจนกว่าจะได้ใบสั่งแต่ละใบนี้น่าเห็นใจนะครับทุกคนนะน่าเห็นใจมากๆคือ มันไม่ใช่ได้แบบโอ้ยแบบทุกนาทีเลยอะไรประมาณนั้นนะครับยืนจนขาแข็งนะผมจนนั่งไล่นะครับเนี่ยผมไม่ได้ยืนเหมือนเขานะ นี่ครับนี่ครับ นี่คือวิธีการปฏิบัตินะครับปฏิบัติงาน ภารกิจนะครับ ตำรวจท่านนี้ก็ไม่ได้สวมหมวกอีโม่งนะครับนะ นี่ครับเส้นทึบยาวนะครับทุกคนนะให้ดูกันนะครับยาวนะ ผมบอกเลยครับว่ายาวมากนะครับเนี่ยนี่ ยาวไม่ยาวอู้ยาวมากนะครับอันนี้แบบ นั่น เรียบร้อยบอกแล้วไงครับบอกแล้วไงเห็นไหมเป็นยังไงครับโอ้โหนะครับท่านผู้ชม นี่ครับได้แล้วนะครับไปแล้วนะครับไปรับใบสั่งไปฉ่ำๆนะ ใครไม่อยากจะรับก็อย่าหาทำนะครับ สวัสดีครับให้กำลังใจครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่บุญเสริมครับ บางทีพี่อะไรเนี่ย @tktk นะครับสวัสดีครับ เส้นทางวิภาวดี ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับแยกหลักสี่ไอสแควร์ครับ หรืออะไรไอหลักสี่แจ้งวัฒนะนะครับตรงนี้เส้นทึบยาวไกลนะครับ ใช่ครับถนนวิภาวดีด้านอันนี้จะเป็นด้านขาออกนะครับมี2จุดนะครับท่านผู้ชม2จุดนี้ก็คือแยกแครายม.เกษตรนะครับอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจจราจรสน.วิภาวดีนะครับเป็นเขตรับผิดชอบของสน.วิภาวดีทั้งเส้นเลยนะครับนะ เขาก็ปฏิบัติหน้าที่เนาะ ต่างคนต่างปฏิบัติหน้าที่เราจะไปด่าเขาเลยนะครับถ้าไม่มีเขานะครับคนกระทำความผิดก็มี อันนี้ก็ต้องฝากกราบเรียนนะครับท่านผบ.ตร.ถ้าท่านนะครับ สนใจนะครับกองกำลังพิเศษ มีจัดไม่รู้ว่าเขาจัดกองกำลังพิเศษที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมไหมทางสภ.หาดใหญ่นะครับนี่ครับก็อีกเป็นอีก ตำรวจสองนายนี่นะครับนะเขาไม่ได้ว่างหรอกครับนะเห็นเขาขยันเราก็ต้องอยากสนับสนุนเขาให้ไปช่วยเหลือนะครับได้นะครับนะติดต่อไปลองติดต่อไปดูนะครับนะถ้าท่านมีนโยบายโครงการอะไรดีๆ ท่านก็ช่วยกันนะครับนะ นี่ความขยันขันแข็งนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเรียบร้อยเห็นไหม ขณะที่เขาออกคันนั้นนะครับคันนี้ไม่รู้ว่าปาดมาหรือยังไงนะครับนะเห็นไหม นี่ ถึงขั้นนี้เลยนะครับทุกคน ถึงขั้นนี้เลยนะ คุณลองคิดดูครับ นี่ ให้เห็นกันนะครับ เห็นไหมบอกให้ไปจอดตรงนู้นนะครับ นี่ครับคุณอย่าคิดนะคุณปาดเข้ามาแล้วคุณมาติดไฟแดงนะครับนะไม่รู้ว่าปุ่มไฟแดงอยู่กับมือเขาไหม เห็นไหม นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับไปศูนย์ราชการนะครับใครที่มาศูนย์ราชการนี่ระวังไว้นะครับไปปาดแล้วแบบไม่หลุดไฟแดงนะครับ <laughs> ปาดแล้วไม่หลุดไฟแดงนะครับ ความซวยนี่มาเยือน คุณเลยนะถ้าคุณปาดนะครับนะ รับใบสั่งไปแบบช่ำๆเลยนะ <laughs> ดูดิ แน่นอนไหมล่ะ ใครเคยโดนนะครับใต้คอมเมนต์ได้ครับมีใครเคยโดนบ้างนะครับ FC ป้อมประนอม FC นักรบด่านเถื่อนนะครับมีใครโดนบ้าง ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม่ผิดเขาก็ไม่จับหรอกนะครับนะอันนี้เราไม่ได้เข้าข้างเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอกอันนี้ก็ในความเป็นจริงนั่นแหละ ถ้าทำถูกต้องเขาก็คงไม่จับหรอกครับ ทำงานกันเป็นทีมครับตรงนี้มีสองนายนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้โน่นครับคันหนึ่งก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเห็นไหม ออกไปสั่งอยู่ตรงนั้นนะแมะอยู่ตรงนั้นนะฮะ เห็นไหม ยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเนาะเข้าไปดูแบบใกล้ๆไหม อันนี้ก็ได้เดี๋ยวทางแฟนเพจก็มีคลิปอยู่ นะครับมีคลิปอยู่ให้ทุกคนดูอยู่ ขออนุญาตนะครับ พอดีผมนั่งนะครับนะผมนั่งอยู่ นี่เห็นไหม เอา ยังไง เอาปาดมาแล้วเอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปไหมปาดมาขนาดนั้นนะโอ้โหนะครับเสร็จดี เอาบีบแต่ไล่กันขนาดนั้นนะครับเรียบร้อย เป็นไง เรียบร้อยครับนะ นี่เห็นไหมเสร็จเลยครับ บอกแล้วไง <laughs> ผมโดนครับรอบหนึ่ง โดนแล้วเหรอครับ <laughs> เห็นไหม นี่ อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่ามันยาวขนาดไหนครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามา นี่ให้ดูกันนะครับว่า มันยาวนะครับ ทุกคนนี่ขนาดครึ่งหนึ่งนะผมมายืนอยู่แบบ ยังไม่ครึ่งหนึ่งนะคุณดูครับ เห็นไหม นู่น <laughs> นี่กมที่7บวก43นะครับนะ ดูแล้วกันนะครับนะกมที่7บวก43เห็นไหม มันยาวนะทุกคน มันยาวมากนะนี่คุณลองคิดดูนะครับยาวไม่ยาวครับดู คือแบบผมว่าเอาแท่ง barrier แบบมากลางมาอะไรประมาณนี้จะดีไหมทุกคนว่าไงครับ เราอยากจะให้เห็นนะครับ ว่าเฮ้ยตำรวจเขาขยันกันขนาดนี้แบบ มันมีทางแก้ไขปัญหาอะไรแบบ บ้างไหม ให้ดูกันนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็นะครับ เลื่อนผ่านได้นะครับผมขี้เกียจนะครับบางทีแบบขี้เกียจตอบนะบางทีผมก็บล็อกไปนะไม่ต้องกลัว บางทีผมก็บล็อกไปก็มี ให้ดูกันผมอยู่บนสะพานลอยอยากเห็นแบบใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับ มันยาวนะครับทุกคนถ้าเอามาแบบว่า มันยาวไม่ยาวอ่ะดูดินี่เห็นไหม นี่ถ้ารถแบบปาดไว้นะครับทุกคนถ้าปาดไว้นี่เรียบร้อยนะ ปาดไว้นี่เรียบร้อยนะ ดูวันนั้นอ่ะเล็กกว่องเขาก็มานะครับ เห็นไหม ผมเดินลงมาแล้วนะครับมา เราจะได้เห็นกันแบบจ่าๆนะครับผมเมื่อกี้นี้ผมอยู่ตรงนู้นนะครับนะดูอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับ ให้เห็นกันนะครับนะ เราไม่ว่ากันนะครับนะเราไม่ได้ว่ากัน เราอยากจะเห็นการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรนะครับ ยืนดักกันยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ จะได้เห็นกันนะครับ ว่าผู้บังคับบัญชานะครับนะ สั่งให้มาทำแบบนี้ เห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ครับทำงานกันแบบนี้เลยนะครับนะ ดูดิ นี่รถที่ฝาเส้นทึบนะครับอย่าลืมครับนะคุณปาดมาเนี่ย ถ้าคุณไม่หลุดไฟแดงนะมาจากแจ้งวัฒนะนะครับคุณปาดมาเนี่ยคุณโดนแน่ๆนะ นี่เห็นไหม ให้ดูกันนะครับทุกคนเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจเด้อ นี่ เห็นกันแบบนี้แหละ นี่เลยครับอาชีพตำรวจนะครับจนกว่าจะได้ใบสั่งแต่ละใบนี่นะครับน่าเห็นใจครับน่าเห็นใจ เสียงเป็นเสียงตุยนะ น่าเห็นใจมาก ดูเดี๋ยว ผมอยู่ที่ปลอดภัยนะครับผมไม่ได้อยู่ที่ในบริเวณตรง นู้นนะครับท่านผู้ชมให้เห็นกันนะครับ ดูสิ นี่คือไม่ได้มุมข้างบนนะมุมข้างล่างนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับเข้ามาพอผมลงมาแล้วครับตำรวจนายหนึ่งก็หายไปแล้ว ขออนุญาตนะครับนี่จะไปทาง ท่าน <coughs> ผู้ชมเห็นไหมครับไปปาก เกร็ดนะฝั่งนี้หรือไป ศูนย์ราชการนะครับศูนย์ราชการไปได้ครับนะไปได้ เราอยากจะให้เห็นขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนะ มันอาจจะดึกดึกดึกดักหน่อย ตั้งกล้องให้เห็นกันเลยนะครับนะ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวครับเส้นทึบครับ <coughs> ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้วันตรงกับวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 13:05 น.ครับประมาณแล้วกันนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน นะ ยืนดักกันแบบนี้นะครับนะ เราเห็นกันนะครับนะว่าตำรวจเขาทำงานกันยังไงวันนั้นเล็กพวงลงมาแล้วนะครับแต่เขาก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับแต่ผมลองดูนะครับนะลองดูหน่อยนะครับว่า กล้องป้อมประนอมนี่แบบ มีผลอะไรกับชีวิตตำรวจไหม <laughs> ทำดีก็ไม่เราไม่ได้ว่านะผมเห็นตำรวจนะครับทำดีเราอยากจะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับเห็นเล็กพวกเขาลงมาวันนั้นตำรวจเขาก็ยังปฏิบัติหน้าที่แบบ ตามสบายนี่เขามีกล้องมีอะไรอยู่นะตรงนี้ บางวันก็แล้วแต่นะครับนี่เห็นไหมซอกนี้นะครับหลืบเนี่ยเห็นไหมจะเป็นของจราจรกลางนี่ครับดูผมอยู่นะครับ แน่นะ <laughs> ยืนดักกันทั้งวันนะครับนะแทบทั้งวันยืนอยู่ตรงนี้นะครับทำไปเลยนะครับทำถูกต้องนะครับเรา จะได้เห็นนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับ โปร่งใสตรวจสอบได้เราไม่ได้มาตรวจสอบมาประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์เราให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจรนะครับอย่าไปเหยียบเส้นทึบ มันยาวนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะตรงนี้ เห็นไหมพอผมลงมานะครับนะปฏิกิริยานี่แบบไวมากนะครับไปคนละทิศละทางแล้วนะครับว่า เราก็อยากจะเห็นนะครับนะ แหมทำถูกนะครับเนี่ยรถคันนี้399เนี่ยเป็นรถของน่าจะของตำรวจมั้งเพราะว่า มีตำรวจนะครับเปิดประตูเข้าไปเนาะ คันนี้เคยมีประสบการณ์เนี่ย คุ้นๆอยู่นะรถคันนี้คุ้นๆอยู่ นี่นะครับพอผมลงมาปุ๊บไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับนะ หรือไปกินข้าว นี้เราไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ลงมานี่ก็หายไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดี236ดวงตาครับที่เข้ามาเนาะ อย่าลืมครับใส่ใจเรื่อง กฎจราจรนี่ถือว่าโอ้ค่าปรับมันแพงนะครับเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่าให้ลูกให้หลานกินข้าวดีกว่านะครับอย่าไป มาเหยียบเส้นทึบแล้วก็อย่าด่าตำรวจนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาอคติเด้อ ที่ลงมานะครับลงมาประชาสัมพันธ์มีแค่นี้แหละครับ หน้าที่ของ นักรบด่านเถื่อนเรานะครับเราไม่ได้มีหน้าที่จะมา ก่อความวุ่นวายอะไรนะครับต่างคนต่างอยู่ครับทำหน้าที่ไปเราก็นะครับประชาสัมพันธ์ไป เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนมันจะได้แบบ ลดนะครับ ลดปัญหาเกี่ยวกับรถที่ปาดเส้นทึบนะครับ หายไปแล้วนะครับพอผมลงมา วัน 2-3 วันเมื่อกี้นี้น่าจะเลขออกลงมาปุ๊บเนี่ยยังอยู่นะครับ เป็นอะไร เขาไม่ได้กลัวผมหรอกครับนะเขาก็ไม่ได้กลัวผมหรอกนะ เนี่ยให้ดูกันนะครับนะเนี่ยลงมาโทรศัพท์ ให้ไหมครับหัว ให้เห็นหัวไหมครับนะ นี่ลงมาส่องดูผมอยู่นะครับนะ ดี เดี๋ยวให้ดูทุกคนดูนะ อันนี้ไม่ใช่โดรนนะครับพอดีไม้ผมมันยาวนะครับให้เห็นกัน เห็นไหมตำรวจนายหนึ่ง มันก็แปลกนะทุกคนว่ายังไง ทุกคนว่าแปลกไหมว่า เดี๋ยวขอโทษด้วยนะครับพอผมลงมาปุ๊บเนี่ย พอผมลงมาปุ๊บเนี่ยมีปฏิกิริยาคือเห็นได้ชัดนะครับนะแต่ คุณเล็กป่องนะครับมาจุดนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหานะกับตำรวจนะอันนี้เรามาช่วยกันนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวกับรถที่ เหยียบเส้นทึบบริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่ามันมีแท่ง barrier ไม่ใช่แท่ง barrier ไอตัวหนอนเนี่ยมันมีเยอะแค่ไหนผมงงเหมือนกันนะครับว่ากี่ยุคกี่สมัยแล้วนะครับดูครับตัวหนอนนับตัวได้นะ เดี๋ยวจะนับตัว ให้ทุกคนดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะครับท่านผู้ชม นี่คือ10 ตัวเนี่ยก็คือไอตัวหนอนเนี่ยไอยาวแค่นี้ไอ10 ตัวเนี่ยไม่รู้ว่า ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเมตรไหมเมตรครึ่งไหมหรือ2 เมตรนะครับ นี่มี10 ตัวแล้วอันนั้นไม่ต้องนับนะที่มันไอเรียง2กันขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องนับมันนะครับมีแค่นี้นะครับทุกคน นี่มีแค่นี้แล้วคุณลองคิดดูว่ามันยาวไปนู่นเลยนะครับนะ มันยาวมากนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่ามันยาวมันยาวจนคือแบบด้วยสายตาผมยังมองแทบไม่เห็นนะครับมันต้องเดินไปตรงนู้นนะครับ ถ้านะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผู้บังคับบัญชาแล้วกันบอกเอ้ยเอามาตรงนี้แล้วมันเอามาแบบ มันเป็นหน่วยงานอะไรผมก็ไม่รู้นะที่เขาจะหรือเป็นกทมไหม หรือกรมทางหลวงหรืออะไรนะครับ ช่วยนะครับนะถ้าเป็นไปได้ก็ฝากแล้วกันหรือท่านผบ.ตร.ถ้าติดต่อได้หรือท่านจเรหรือใครที่มีอำนาจหรือท่านสสแล้วกัน ที่เข้ามาดูอาจจะหลงเข้ามาดูผมแล้วกันเอาไอ้ตัวหนอนให้มานะครับมาติดหน่อยนู่นนะครับติดไม่ใช่ไม่10 ตัวนะงบประมาณคงไม่เยอะหรอกผมว่านะ งบประมาณไม่เยอะนู่น ดูดิผมเดินจนเหงื่อเนี่ยโอ้โห นะเหงื่อไหลเลยนะครับแต่อากาศยังโอเคอยู่นะครับนะอากาศยังโอเคอยู่ นี่เห็นไหมนู่น มันมองแทบไม่เห็นนะครับนู่น คือหลายร้อยเมตรอ่ะ แล้วใครโอกาสนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ว่าหรอกว่าคนที่กระทำความผิดเราไม่ได้มาประจานนะครับนะเราไม่ได้มาประจานคนที่กระทำความผิดแต่เราอยากจะให้เห็นนะครับมันยาวนู่นเลย คุณเห็นป้ายไหม เห็นป้ายไหม เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นนะครับเห็นป้ายไหมเลยป้ายไปอีกนะมันไกลมากนะทุกคนมันไกลมากผมบอกเลยนะครับคือผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างที่จะแทบทุกวันนะครับค่อนข้างที่จะแทบทุกวันแล้วหลายจุดหลายพื้นที่ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้คนกระทำความผิดเนี่ยเยอะเยอะแล้วเขาก็ทำยังไงรู้ไหมในเขตรับผิดชอบแต่ละพื้นที่ เขาจะเอาตัวหนอนหรือแท่ง barrier เนี่ยมาวางเรียงแบบนู่นเลยจนยันที่เขาปาดเลยครับมันจะลดปัญหาการจราจรแล้วก็ลดปัญหาเกิดความเสี่ยงไม่ต้องแบบเอาตำรวจมายืนเฝ้ากันทั้งวี่ทั้งวันอะไรประมาณนี้นะแต่ผมไม่ได้บอกว่าตรงนี้เขามายืนเฝ้านะ อยากให้เห็นนะครับนะ เราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมา มอบให้นะครับระหว่าง ปีใหม่แล้วกันนะครับใกล้จะถึงปีใหม่ผมก็มานำเสนอในจุดนี้นะครับแยกหลักสี่แจ้งวัฒนะหรือไอทีสแควร์นะครับที่จะมาตรงนี้นะครับนะดูดีๆนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ติดตามผมก็ฝากไปติดตามได้นะครับในไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับป้อมประนอมเป็นภาษาอังกฤษนะครับประนอมแล้วก็ป้อมประนอมนะครับแล้วก็ป้อมประนอม Channel แล้วนี่นะครับติดตามไว้นะครับเนาะไม่ต้องมาด่ากันหรอก ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดู <laughs> แต่ยังไม่ออกมาเลยนะครับพอผมไลฟ์นะครับพอเล็กพออ่องแบบลงมาเขาก็อยู่ตรงนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเขา เกลียดผมหรือเปล่านะ <laughs> นี่ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้พูดไปเองแต่เขาคงไม่เกลียดหรอกเนาะ อ่ะสู้กันต่อไปนะครับ อ่ะฝากถึงนายตำรวจสองนายนี้แล้วกันนะครับถ้าท่านทำดีท่านก็ทำต่อไปเลยผมไม่ได้มาว่าท่านเนาะเราเห็นความตั้งใจของ พี่ๆตำรวจสองนายนี้นะครับเขามีความตั้งใจนะมีความตั้งใจที่จะปราบปรามรถที่กระทำความผิดในจุดนี้นะครับนี่เห็นไหมแนะมาอีกแล้วเห็นไหมพอผมมา เดี๋ยวก็มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ ทุกคนมาอีกแล้ว พอผมเดินมานี่มาอีกแล้วนะนู่นโอ้ไกลมากเลยโอ้ขี้เกียจไปจังเลยครับเห็นไหม มันมีคนกระทำความผิดนี่เยอะเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ทุกคน เยอะพอสมควรอยู่นะ เอาฝากไว้แล้วกันนะครับ ทุกคนในจุดนี้แยกนี้ เนาะอย่าลืมแล้วกันใครที่อยากจะชมอีกก็ไปแฟนเพจนะครับนะ เราจะได้ชมกัน